น้ำก็สิบ่ท่วมดอกติเนาะ หลายขึ้นมาซื่อๆ น้ำเขื่อนยาง ท่วมซุปีหลายก็บ่ไหว <laughs> บ่อยู่ถ้ำนะ มันท่วมซุปีหลายมันก็คักโพด <coughs> เขาเจ้าเฮ็ดบันไดขึ้นไปแล้วเจดีย์ ขึ้นไปแล้วพัก เป็นสองพักแล้วขึ้นไป ในเครื่องหนึ่ง เครื่องทางของชั้นที่สอง เฮ็ดบันไดขึ้นไปย่างขึ้นไปเบิ่งมันก็จะโอ้ลมเย็นดี เทแล้ว เทเรียบร้อยพักสองพักแล้ว มันก็สิเหลืออีกสองพักจึงสิขึ้นฮอดชั้นที่สอง มันสูงสิบเอ็ดเมตรถึงชั้นนี่ ไปฮอดพื้นน่ะสิบเอ็ดเมตร มันเลยเป็นสี่พัก พักสี่เทื่อจึงสิขึ้นฮอดชั้นที่สอง อันเฮ็ดยาวหลายก็บ่ไหว อืม มันย่างตรงเลยมันก็ เปลืองกำลังขา เป็นสี่พัก ย่างก็จะโอ้เป็นตานั่งดียามแลงเป็นตาลมเย็นสวยๆ นั่งอยู่บันไดอะนะถ้าได้ขึ้นมีชั้นสองบ่ทันมี <laughs> ขึ้นไปสุดบันไดไปนั่งอยู่บันได บันไดสองข้างนี่ก็ ล้านกว่าบาท เฮ็ดเรือนได้หลังหนึ่งพุ่นเด้ แต่บันไดซื่อ <laughs> มันธรรมดาเด้อันล้านเนี่ย เออ มันค่าแรงกับค่าเหล็ก ก็เจ้านี่เออค่าแรงค่าเหล็ก ค่าแรงตั้งแบบตั้งหยังมันนี่กับค่าเหล็กซื่อๆมันตกไปล้านกว่าบาท ค่าปูนบ่ทันนับใส่เด้หั่นอืม <laughs> ถ้าบันไดสองข้างเฮ็ดเรือนได้หลังหนึ่งพุ่นละ ค่าแรงกับค่า เหล็กนั้นตกไป หกแสนกว่าบาท แต่ละข้าง สั้นเดียววันเถอะบันไดสั้นเดียว ก็เฮ็ดกว้างอยู่ทางขึ้นกว้าง <coughs> กว้างสามเมตร บันไดกว้างสามเมตร ยังบ่ได้แซงกันขึ้น ยังบ่ได้แย่กัน ฮอดบุญกฐินก็สิเทแล้วไป ชั้นที่สองนี่อาจสิแล้วไปเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วฮอดบุญกฐิน แล้วมันต้องเท แต่ละโซนนี่มันต้อง เทมือเดียว เทมือเดียวให้แล้วปุ๊บเลยทั้งสาม สามร้อยห้าสิบคิวมันก็จะคำนวณออกมานะ นี่คือโซนหนึ่ง โซนหนึ่งมันแบ่งเป็นสี่โซน โซนหนึ่งก็บ่แม่นทั้งหมดซั่นเด้ส่วนน้อยส่วนอันอยู่ของชั้นสอง ส่วนที่สิขึ้นชั้นที่ เสา ที่สิต่อขึ้นไปชั้นที่สองที่สามขึ้นไปนี่ แต่เฉพาะโซนใน บ่ได้เต็มฮอดโซนนอกเรียนโซนนอกอีกต่างหาก <laughs> รอบนอก พอสมควรอยู่ สิเฮ็ดได้ยากนำนั่งร้านก็ได้มาออกแบบใหม่ สรุปแล้วนั่งตะคานั่งร้านนั่น สามล้านเก้าแสนกว่าบาทแต่เฉพาะค่านั่งร้านนี่เนี่ย บ่ได้เกี่ยวกับหยังทั้งสิ้นเลย <laughs> โอ้ เฉพาะค่านั่งร้าน เนี่ย สามล้านเก้าแสนกว่าบาท <coughs> คันเซาเขาก็สิตกประมาณนี้คือกัน ซื้อหั่นละว่าซั่นก็ <laughs> ซื้อให้เราสิได้ใช้ไปโดนอยู่ ซื้อเอา คือกันกับแมคโครล่ะที่แรกก็ว่าสิจ้างเอา คันจ้างมันก็บ่ได้คือใจเฮา ซื้อหั่นละว่าซั่นก็ได้ซื้ออีกแล้ว <laughs> แมคโครก็ได้ซื้อ <coughs> กลายเป็นวัดรวยได้แล้วนะ มีแมคโคร แมคโครก็มี รถไถก็มีรถดำก็มี มีเบิดซุแนวเครนก็มี <laughs> ก็เป็นเจดีย์แล้วเนี่ยออกรับเหมาได้เสยเลย <laughs> มีเครื่องมือมาซุแนวเลย มีเครื่องดัดเหล็ก มันต้องได้ซื้อมาแต่คันเฮาเช่าเขามันก็แพง มันแพงซ้ำซื้อ คันของเขาชำรุดเสียหายก็ เฮาก็ต้องได้ใช้ชดใช้คือเก่า จังไอ้แบบจังซี้ แบบเทคานเทหยังสิก็เช่าเป็นเดือน ก็แพงพร้อม มันเกินเดือนไปเขาก็บวกคูณเข้าไปคูณสองคูณสองเข้าไป สรุปแล้วทัวร์เขาเสียแล้วแต่ละงานก็ซ้ำซื้อเพราะฉะนั้นซื้อดีกว่าว่าซั่น <laughs> เลยซื้อเอา ซื้อเอา เครื่องไม้เครื่องมือก็ได้ซื้อเอา ค่อยซื้อไปทยอยซื้อไปนำ นั่งร้านก็ทยอยซื้อไปนำ มันตกไปสามล้านเก้าแสนกว่าบาท แต่เฉพาะนั่งร้าน นั่งร้านก็ว่ามันธรรมดาเลย จ้างก็เจ้าตั้ง ตั้งแล้วเทปูนแล้วจ้างก็เจ้าลื้ออีก <laughs> บ่จ้างก็บ่ได้ ตอนตั้งน่ะใส่เค้นตั้งเอา มันสูง ตอนลื้อนี่ค่อยๆเอาลงมันสิยากอยู่ ค่อยปลดลงมันสิยากใช้เวลาหลาย แล้วก็บอกสร้างให้ดอกคำนวณ เกี่ยวคำนวณไปเด้อให้มันได้เทให้ได้โชว์ก่อนบุญกฐินแนวว่าท่านแรกไอ้เฟสแรกเนี่ยว่า มันได้โชว์ ให้คนได้เห็นก่อนบุญกฐินก็เจ้าได้ขึ้นไปยืนชมทั้งทุนนั้น ชั้นที่สอง ให้คนได้ขึ้นไปยืนชมทั้งชั้นที่สองเนี่ยเฟสหนึ่งก็ยังดีอยู่ว่าซั่น <laughs> แต่เฉพาะเทพื้นน่ะมันตกไปแปดล้าน ชั้นที่สองนะ ตกไปแปดล้านหาเงินซอยกัน ผู้นั้นโอนมาผู้นี้โอนมามันก็ทันพอดี ผู้นั้นหามาซอยผู้นี้หามาซอย ต่างคนต่างก็หามาซอยกันก็บ่ได้ผู้ละหลายผู้ละร้อยผู้ละห้าสิบบาทยี่สิบบาทผู้ละห้าบาทผู้ละคนก็บาทหนึ่งให้เขาเจ้าโอนเข้ามา เพราะนั้นมันก็ยังได้อยู่ บาทหนึ่งก็ยังได้ก็ยังเลิศอยู่แหม ดีก็บ่เฮ็ดนะ โอนมือละบาท มีอยู่ผู้หนึ่งโอนมือละห้าบาทตลอดก็จะโอนมาเป็นปีๆแล้วเด้ มือละห้าบาทนี่โอนเข้าอัตโนมัติ ห้าบาทห้าบาทห้าบาทอ๋อก็อย่าไปดูถูกเงินบาทดิว่าซั่น <laughs> คันผู้ละบาทหมดประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าล้านในมือนึงน่ะ <laughs> ธรรมดาเด้ คนเจ็ดสิบกว่าล้านคนนั่นน่ะประเทศไทยน่ะคันโอนให้ข่อยผู้ละบาทเนี่ยโอ้ยก็บ่หลายมือก็แล้วได้เจดีย์ข่อยนะ เนี่ยจะไปดูถูกเงินบาท โอ้ยบาทเดียวนึงมันบางซั่นเนี่ย <laughs> เนี่ย ห้ามไว้ดูถูกเงินบาท ผู้ละบาทเขาเจ้าซื้อของแล้วมันเศษเขาเจ้าก็ปัดเศษโอนมาให้เฮาโอนมาใส่เจดีย์ บัญชีสร้างเจดีย์ไว้ให้ ก็ดีล่ะก็ดี ก็ได้ทำบุญ ส่วนก็เจ้าปัดเศษมาไปซื้อสิ่งซื้อของแล้วก็ปัดเศษมาเข้าบัญชีเฮาไว้ บัญชีสร้างเจดีย์ คนก็เฮ็ดซุมื้ออยู่ คนก็โอนทำบุญซุมื้อซุมื้ออยู่ มื้อหลายมื้อน้อย ก็พอได้เฮ็ดไปนำสืบมื้อไปนี่แหละ อาศัยกำลังมวลชนเป็นส่วนหลาย เนี่ยบอกข่าวบุญนำ กฐิน วันที่สิบแปดพฤศจิกาเป็นมื้อทอด บอกข่าวบุญเฮาเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดได้ส่ำใดก็ตามกำลังเฮานั่นล่ะ ตามกำลังศรัทธา ผู้ใดมีกำลังหลายก็เฮ็ด ให้มันได้พอกฐินกองละหมื่นให้ได้เอาชื่อเฮาใส่เจดีย์นำ <laughs> อ่ามันครบหมื่นหนึ่งชื่อเฮาสิได้จารึก ใส่ไว้ในหลักศิลาจารึกในเจดีย์ ให้มันเป็นเกียรติประวัติฮอดลูกฮอดหลานโลเล่นหล่อนเฮา มันสิอยู่ไปจะว่า อย่างน้อยก็คือฮอด ห้าพัน ปีพุทธศาสนาอยู่ดอกเพราะว่าหินเนี่ยมันทนเด้ โครงสร้างของเจดีย์เฮาก็ทน มันจึงมันจึงสิบ่ได้เถียงกัน เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีเถียงกันแล้วพระธาตุพนมบ่ได้สร้างสร้างพศแปดมานี่มาเริ่มเถียงกันแล้วนี่แหละคันบ่มีแนวจารึกไว้มันก็เป็นจังซั่น คันเฮ็ดไว้ซื่อๆแล้วบ่จารึก ก็ได้โซกัน เนี่ยของเฮามันสิจารึกไว้พร้อม ไอ้เฮ็ดแล้วปีใดปีใดผู้ใดเฮ็ดแน่ แต่ว่าคันผู้ห้าบาทสิบบาทคันเขียนใส่หมดบ่มีหม้องไว้เลยซื้อ <laughs> หลาย เออเอาผู้ละหมื่นนี่ล่ะจังสิเอาลงไว้เออเอาซื้อลงใส่ให้เจดีย์ไว้ให้ เป็นที่ระลึก เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลเฮา ประกาศข่าวบอกบุญไปผู้ใดบ่ได้หลายปานนั้นก็บ่เป็นหยังผู้ละร้อยละพันก็ดีหลาย ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาชื่อลงชื่อ อ่ะรับพรเด้อ เมื่อสิบแปดพฤศจิกา ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังวัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติลาโสยะถา ง
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังวลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวัง สันตวัสสะจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะ
สัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต ละอย่าลืมเด้อบอกเข้าไว้แต่เนิ่นๆไปละเข้าไว้ตั้งเข้าไว้หยอดกระปุกไว้ ตัวสิฮอดมือบุญกฐินก็สิได้หลายแล้วล่ะ ยังแย่ใส่หันพ่อหมื่นมันสิได้ใส่เอาซื้อใส่เจดีย์ไว้ <laughs> อ่ะไปกินข้าวโรงครัวกันเด้อ